อากาศเป็นไงครับตอนที่ไป
ก็ วันที่จะไปวันแรกฝนตกค่ะ เนี่ยข้ามถนนลำบากมากมอเตอร์ไซค์เยอะ
ต้องฝีมือหน่อย
เป็นไงครับที่นี่
ที่นี่เหรอคะที่เวียดนามก็วุ่นวายมากเลยนะคะสังเกตจากมอเตอร์ไซค์เยอะมากเวลาข้ามถนนไปไหนเนี่ยก็ต้องระวังเป็นพิเศษ ดูเขาเนี่ยต้องสู้ชีวิตนะคะเพราะว่าเป็นประเทศที่ผ่านศึกสงครามมาเยอะก็ต้องสู้ชีวิตความอดทนจริงๆแล้วก็ เต็มที่นะคะเต็มที่เลยค่ะเพื่อที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมของเวียดนามให้ได้
อยากจะอดทนแบบคนเวียดนามไหมครับ
อยากค่ะ Yes sir
งั้นพร้อมจะฟังโจทย์เราใช่ไหมครับพร้อมไหมครับ
พร้อม
ริต้าต้องใช้ความอดทนสูงมากนะครับ ในภารกิจครั้งนี้ เพราะสิ่งที่เราอยากจะให้คุณริต้าทำก็คือ ตลอดสัปดาห์นี้นะครับคุณริต้าจะต้องใช้ชีวิตโดยไม่มีเงิน ไม่มีที่พักที่สบาย
พูดเล่นนะคะ พูดจริง
คุณริต้าต้องหางานทำนะครับ
น่าเหวอมาก
สบาย
สู้ไหมครับ
สู้ค่ะ
ก่อนจะสู้นะครับมีอะไรอยากจะบอก
ค่ะ
เราต้องขอยึดกระเป๋าตังค์โทรศัพท์บัตรเครดิตต่างๆ นะครับเราต้องขอไว้กับทีมงานด้วยนะครับ
เอาออกมาเลย
ทุกสิ่งอย่าง เอามาให้หมดเลยนะครับ
โทรศัพท์มือถือ กระเป๋าตังค์ ดึง
ผ่านมันไปให้ได้นะครับเราให้กำลังใจอยู่ ลุยเลยไหมฮะ
ไป ลุย
ง่ายๆ
ค่ะ
มนุษย์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมนุษย์มีสิ่งที่แสดงให้เราอยู่ได้อย่างสบายใจในที่ต่างๆก็คือเงินที่ใช้แทนการแลกเปลี่ยน่ต่างๆมีโทรศัพท์ในการติดต่อขอความช่วยเหลือเราก็เอาออก
ใช
แล้วก็อยู่ในที่ที่คนไม่รู้ว่าคุณคือศรีริต้าที่เป็นนักแสดงเดี๋ยวจะเจอญาติเจอเพื่อนที่จะช่วยกันได้
ไม่รู้ ค่ะ ค่ะ
นี่คือหลักง่ายๆที่จะทำให้ริต้าอยู่รอดในนั้นได้อย่างไร
ค่ะ
ตอนแรกไม่เชื่อเหรอฮะ
ตอนแรกเหมือนแบบเฮ้ยจริงเหรอไม่เชื่อมันจะอะไรจะเรียลิตี้ขนาดนี้
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคะแล้วก็ปล่อยหนูไปแค่นี้
จะทิ้งไม่ได้อย่างนี้เลยคือเอาตังค์เอาอะไรไปหมดแล้วไงคะแล้วแบบเราก็ยังแอบไปถามพี่ทีมงานเลยไอ้ตากล้องก็คือต้องถ่ายทำตลอดบอกจริงหรือเปล่านี่ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมจริงใช่ไหมคือต้องหางานจริงๆใช่ไหมเพื่อแบบ ให้ตัวเองแบบเชื่อให้จริงแล้วเหรอเนี่ยเราต้องไม่มีเงินไม่มีต้องหางานทำแล้วแล้วเขาก็ตากล้องก็ถอยไปอยู่ไหนไม่รู้คือไม่อยู่ใกล้ตัวเราบอกเนี่ยริต้าต้องอยากคุยกับกล้องนะริต้าต้องหางานตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วเขาก็ถอยไปอยู่มุมไกลๆเลยเพราะว่าเราจะได้แบบ
อยู่ได้
หางานได้จริงๆนะคะ
ในความรู้สึกของเราแวบแรกที่เขาบอกว่าเอาละฉันไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลยเราจะไปทำอะไรดี
อึ้งเลยก็คือแต่ว่าเราต้องเดินจากโรงแรมมา location อันนี้นะคะก็เห็นว่า
ครับ ที่วิวสวยเนี่ยนะ
ใช่เราก็จะเห็นว่าอาชีพของเขาเนี่ยคือค้าขายตลอดทางเลยทุกถนนค้าขายไม่ว่าจะเป็นร้านน้ำชาเล็กๆกระติกน้ำชาเขายังมาค้าขายข้างถนนได้ขนมปังปิ้งหรืออะไรก็คือเขาค้าขายตลอดเวลาค่ะเป็นคนที่ต้องทำอาชีพตลอดเวลา
ครับ แล้วเราจะไปอยู่ตรงไหน
ริต้าก็อึ้งอยู่ยังกำลังคิดอยู่ว่าจะหางานอะไรดีแต่ว่า ริต้าก็เลือกงานค่ะก็เลือกนิดนึงไหนๆก็จะ
ในใจอยากทำอะไรสมมติแวบแรกที่เขาบอกยังไม่ได้
ค้าขายเนี่ยแหละค่ะก็คงค้าขายคือ
คุณจะขายอะไรคุณไม่มีทุนคุณไม่มี
ใน ใจคิดว่าก็ไปขอเขาขายไปช่วยงานเขา
ไม่ใช่เอาเสื้อผ้าตัวเองไปขาย
ไม่ใช่ก็คือคิดว่าโอเค
ไปช่วยขายของ
ขายของเพื่อแลกข้าวมื้อหนึ่งคือเราไม่ได้อยากได้ตังอะไรมากมายอยู่แล้วเราแค่อยากจะมีชีวิตอยู่มีข้าวกินมีที่นอนนั่นคือช้อยโจทย์ที่เขาบอกริต้ามานะคะ
ฮะ
แล้วก็ ริต้าก็เลยแบบหางานอะไรก็ได้เพื่อแลกข้าวมื้อกลางวันมื้อเย็นนั่นคือความตั้งใจของริต้าค่ะ
เท่าที่เราเห็นก่อนได้รับโจทย์เนี่ยคนเวียดนามในเมืองนั้นใช้ภาษาอังกฤษไหมครับ
ไม่ใช้เลยใช้น้อยมากน้อยมากนอกจาก ความโชคดีมากๆที่ริต้าไปร้านที่มันเหมือนกับว่าเป็น tourist นะคะเป็นสำหรับนักท่องเที่ยว
เราตั้งใจเลือกใช่ไหม
ตั้งใจเลือกเลยเป็นตู้เป็นร้านอย่างสวยงามร้านกระจกมีแอร์ คือ
เราเลือกร้านสวยงาม
เราเลือกร้านที่ดีที่สุดอะค่ะเลือกร้านเลยตั้งใจเลือกเพราะว่ามั่นใจว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยคือตอนนั้นยังไม่รู้ภาษาเวียดนามพูดยังไงยังไม่รู้เพิ่งไปถึงก็อย่างน้อยจะต้องเอาร้านที่เป็นนักท่องเที่ยวเขาจะได้พูดภาษาอังกฤษได้บ้าง
อ๋อไม่เราไม่ได้ฝึกภาษาเวียดนามไปใช่ไหม
ยังไม่ได้ฝึกอะไรเลยคือริต้าไม่มีเวลาเลยก่อนหน้าไปคือทำงานถ่ายละครตลอด7 วัน 7 วันคือไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวอะไรเลยค่ะก็
อ๋อ ฮะ ฮะ
เลือกร้านที่คิดว่าเขาสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วเขาพูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็ขอเขาทำงานเพื่อแลกข้าว
ไปดูว่าได้ผลอย่างนั้นหรือเปล่านะครับวิธีการเลือกอย่างหนึ่งคือเราเลือกร้านที่ tourist ลงเยอะๆเขาจะได้ใช้ภาษาได้ไปดูว่าผลเป็นอย่างไร
ใช่